แต่ขาแข็ง
อืม พอโดนเครื่องมือแล้วมันก็จะเสียว
หวาดเสียวนะคะนะ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ช่างจะเบาๆก่อน
ครั้งแรกด้วยแหละ
อืมจ้ะ ลุ้นนะคะนะ ลุ้นว่าเราจะเจ็บอีกไหมเนี่ย
ก็อย่าไปโฟกัสกับมัน เล่นโทรศัพท์ไปเลย
ๆอืม
โหถึงว่าทำไมลูกค้าถึงเจ็บ อืม ดูสิคะ
มันอยู่ลึกใช่ไหม
โอ้ อยู่ลึกค่ะ
ใช่ข้างนี้ข้างนี้ลึกมากแต่แบบผมตัดไม่ได้เลยอะ
อืม เออ ลึกลึกจริงค่ะ เป็น เป็นเล็บที่แบบมันซ่อนแอบเนาะ เหมือนแบบ ไม่น่าจะลึกมากแต่ลึก
ใช่
กั้นหายใจให้ช่างนิดนึง หนึ่งสองสามปุ๊บ อะค่ะ
แต่เจ็บเธอว้ากเลย
อืม แต่ร้องดีกว่านะ ถ้า ถ้าว่าเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้องเลย มันได้ปลดปล่อย